จะพลิกหนีไม่ผ่านเอาละครับเกมสวนของชลบุรีกับบีจีหลังยังอยู่เยอะครับ สิทธิโชคให้กับวรชิต พานุพงศ์ให้สิทธิโชค กลับไปที่พานุพงศ์อีกทีนึงครับ ขึ้นไม่ได้ต้องย้อน จูเนเอลสตอร์กฤษดามองยาวครับแล้วก็ทิ้งมาลูกนี้เอาไปสองคนไปกักกันเองยังได้อยู่ครับบอลคืนมาเจซีจอนโอ้คล้องหนีสวยมากครับเจซีจอนแล้วจิ้งลูกนี้เสาแรกซ้ำดินแล้วเรียบร้อยเลยบอลข้ามเส้นหรือยังไม่ข้ามครับโอ้โห โอ้ไม่น่าเชื่อครับแล้วเป็นจังหวะฟาวล์ของทางด้านชลบุรีครับ โอ้ตรงนั้นวรชิตครับนิดเดียวครับกลายเป็นฟาวล์ครับ
โอ้โหต้องชมครับสุภศักดิ์สารพีครับที่ไปขวางจังหวะยิงของวรชิตกนิษฐ์สิมบำเพ็ญแล้วครับโอ้เกือบได้ประตูขึ้นนำนะครับชลบุรี เอฟซี แต่ว่ายังทำไม่ได้นะครับต้องชมนะครับสุภศักดิ์สารพีครับที่ช่วยเซฟลูกนี้ไว้ได้ครับไม่ให้จังหวะยิงของวรชิตนี่ง่ายๆครับต้องชมคนนี้ก่อนครับเจสจอนยิงอัดเข้ามาแล้ววรชิตได้บอลจะยิงจังหวะนี้แล้วนะครับแต่ว่าสุภศักดิ์ได้สไลด์ขวางไว้ครับดูครับเจสซี่จอนยัดเข้าไปจังหวะนี้แล้วยิงจังหวะแรกติดบล็อกยิงจังหวะ2ก็ยังติดบล็อกอีกครับวรชิตกนิษฐ์สิมบำเพ็ญครับสุภศักดิ์สารพีนี่มันสไลด์ขวางไว้ได้ครับ
จังหวะแรกเนี่ยเจซีจอนยิงไปติดเซฟของชัชชัยบุตรพรหมก่อนนะครับแล้ววรชิตมีโอกาสยิง2ครั้งเลยนะครับดาบแรกก็ติดทศพลชมชนนะครับดาบ2เป็นสุภศักดิ์สารพีนะครับโอ้โห บอลเนี่ยคาบเส้นนะครับแม่เรียกว่ารับทันครับทางด้านของชัชชัยบุตรพรหมครับรอดตัวไปครับแชมป์อย่างบีจีปทุมยูไนเต็ด
ก็ยังไม่แพ้ใครนะครับฤดูกาลใน 25 เกมของพวกเขาครับผลงานถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับชนะ 21 เสมอ 4 ครับ
แล้ว 25 เกมที่ผ่านมาเนี่ยเสียให้คู่แข่งไปเพียงแค่ 11 ประตูเองนะครับ
ใช่
ค่าเฉลี่ยเกมรับดีมากครับฤดูกาลนี้เมื่อสักครู่นี้เกือบโดนชลบุรีก่อนตั้งแต่ช่วง
เกือบไป
5 นาทีแรกของเกมเลยนะครับ
นอกบ้านของ BG 12 เกมชนะไปถึง 11 เกมด้วยกันนะครับแล้วก็เสมอ 1 เกมนะครับเกมที่เสมอนอกบ้านก็การไปเยือน
ครับ
BT
ไม่ใช่พี่ออม
ประจวบ FC ครับเสมอกันไป 0-0 ครับส่วนชลบุรีเล่นในบ้าน
เขาเอง
12 เกมก็ชนะ 7 ครับ แพ้ 5 ครับไม่มีเสมอในบ้านเลย
ไม่แบ่งหรอกครับ
ฟานดี้ให้ครับ สุรชาติ จะเล่นกับตะวันครับ ตะวันโคตรสุโพนะครับหมายเลข13เป็นการลงสนามเพียงแค่นัดที่2ครับในฤดูกาลนี้ของตะวันนะครับ ก่อนหน้าเป็นตัวสำรองเล่นไปแค่14 นาทีเองนะครับ นี่ก็ได้โอกาสลงมาโชว์ฝีเท้าให้โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะครับดูฟอร์มหน่อย เอลสตอร์ทิ้งยาวมาลูกนี้เอาแล้วครับเอาลงได้ด้วยครับเจซีจอนให้กับพานุพงศ์ มีสุภศักดิ์ขวางอยู่ครับ ภานุพงศ์แตะคืนกลับมา เซตกันใหม่ครับรังสรรค์วิรุณศรี เล่นกับสิริโชคพาโส ออกไปที่วรชิตกลับมาสิริโชคโอ้ไปย้อนหลังครับ หลายจังหวะเกินไปครับโอ้แต่ว่าดูวรชิตครับจิ้มบอลลูกนี้จากสุภศักดิ์เอาคืนกลับมาได้ บอลเป็นของชลบุรี มีแฟนบอลนักเตะก็ดูคึกคักเลยนะครับ แย่งกันไปแย่งกันมาครับสุดท้ายบอลมาอยู่ที่สุรชาติสาลีพิมพ์ครับ ดิโอโก้เคาะคืน พีรพงศ์ อันนี้ก็มีโอกาสได้ลงมาเล่นบ้างนะครับพีรพงศ์ ดูครับความไวของสิทธิโชคครับเท้าไวมากนะครับ เปิดมาลูกนี้แล้วชัดชัย ยังออกมาดักได้ดีครับเกือบจะถึงบอลเหมือนกันนะครับเอลิอันโดร ชาวัตวีรชาติ ชาวัตทิ้งบอลมาเดียโก้เช็ดต่อแต่ว่ายังติดนิรันดร์เอานิรันดร์มงจังหวะแรกไม่เคลียร์ครับต้องมงจังหวะ2แล้วมีเบียดแย่งกันเอาเคลียร์ทิ้งติดกันเองพีรพงศ์ให้ปฐมพลเข้าซ้ายจริง ช่วงต้นเกมยังจับเป้าไม่เจอครับปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์